91 ปีแล้วนะ ที่พลังและขุมทรัพย์แห่งความสำเร็จนี้ได้ถูกถ่ายทอดไว้ นั่นถือเป็นการตื่นรู้ครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์ แม้สิ่งนี้จะไม่เคยหายไปไหน แต่ก็มีแค่ผู้ที่พร้อมเท่านั้นที่จะได้รับ ถ้าณชาถอดรหัสสำเร็จ ณชาคงจะได้แบ่งปันปาฏิหาริย์และความลับของคุณครู ความลับที่รอให้ทุกคนกลับเข้าไปค้นหา ณชารู้สึกตื่นเต้นและโชคดี ที่กำลังจะได้พบเส้นทางแห่งโอกาส คำตอบของชีวิตที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์ ความสุข ความรัก ความมั่งคั่ง ความสมหวัง และทุกสิ่งที่ปรารถนา ด้วยความลับนี้ Neville Goddard สามารถฟื้นชีวิตและพลิกโชคชะตา จากจุดที่ต่ำสุดจนกลายเป็นครูสอนเมตาฟิสิกส์ที่ประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่ ต้นฉบับ Law of Assumption Good morning ค่ะ คุณผู้ติดตามที่รักทุกท่าน รู้หรือยังคะว่าที่เราต้องคุยกันเรื่องความลับในคลิปนี้ เพราะเราจะไม่มีความลับต่อกันอีกแล้ว ทุกๆวันใหม่คือโอกาสที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกของความจริง เป็นเวลาที่สำคัญที่เราจะเลือกรังสรรค์ชีวิตที่เราต้องการ และการตื่นมาพร้อมกับความตั้งใจที่จะเห็นตัวเราในเส้นทางของการทำ manifestation ถือเป็นแรงผลักดันที่มี desire หรือแรงปรารถนา ที่ณชาเชื่อว่าคือความลับข้อแรกที่ต้องเกิดขึ้นก่อนทำ manifestation เสียอีก วิธีการฝึกที่แนบเนียนที่ณชาชอบมากๆก็คือ การนำ manifestation เข้ามาใช้ในทุกๆโอกาสของชีวิต และการเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองเป็นสิ่งแรกๆของวัน นั่นก็คือการใช้โอกาสเนี่ยขอบคุณตัวเอง และถือเป็นการเริ่มต้นสร้างชีวิตที่คุณปรารถนา ที่สามารถเห็นความสำเร็จได้ทันที อ้อเคล็ดลับนี้แบ่งปันฟรีไม่เสียเงินแม้แต่สตางค์เดียว เพราะถึงใครจะไม่เห็นด้วยกับความลับนี้ การไม่มีความปรารถนาก็คือการใช้ manifestation เหมือนกัน คุณผู้ติดตามที่รักทุกท่านคะ ต้องขอขัดจังหวะพามาดูดอกพิโอนี่สวยๆนะที่อยู่ในแจกันนี้นะคะสำหรับดอกนี้เดี๋ยวเขาก็คงจะบานตามเพื่อนๆไปในเร็วๆนี้นะ เป็นณชาเองนะคะที่จริงๆแล้วอยากจะหาโอกาสนะมาทักทายกันแล้วก็มาสวัสดีกันให้หายคิดถึงนะคะ พบกันที่นี่อีกแล้วที่ Natcha Chavin ค่ะ คลิปนี้ของเรานะคะอาจจะรู้สึกเหมือนเริ่มต้นเป็นรูปแบบแปลกใหม่นะคะ เพราะว่าณชาเองก็ใส่ไอเดียแล้วก็ให้เทคนิคที่เป็นในเรื่องของการแชร์ความรู้ แล้วก็ควบคู่ไปกับ Entertainment นะเพื่อให้ทุกคนได้เปลี่ยนบรรยากาศมาเจอกันในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ แต่ก็ขาดไม่ได้เลยนะที่อยากจะมาทักทายกันด้วยตัวของณชาเอง คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่ได้จากหนังสือ Feeling is the Secret นะคะ เป็นแรงบันดาลใจที่ณชาได้จากหนังสือเล่มนี้นะ แล้วจริงๆแล้วจะบอกว่าคลิปนี้เป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านไหนพบณชาในหัวข้อก่อนหน้านี้ คลิปที่แล้วเราคุยกันเรื่องการทำ visualization นะคะ ในแบบของ ladder technique นะคะ ก็คือรูปแบบการใช้จินตนาการผ่านการปีนบันได เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงและทำความเข้าใจถึงความสำคัญแล้วก็ความหมายของการทำ visualization แต่จริงๆแล้วค่ะ สิ่งที่แท้จริงแล้วที่เหนือไปกว่านั้นก็คือเรื่องของการทำ ladder technique เนี่ย ความรู้ทั้งหมดเนี่ยมาจากหนังสือเล่มนี้นะ หนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วอ่ะเขามีลิขสิทธิ์ณชาเองก็เลยไม่สามารถที่จะเผยโฉมที่แท้จริงนะ ณชาก็เลยทำด้วยการใช้วิชาศิลปะนะคะ ห่อปกนะ แล้วก็ใช้เป็น lecture book ของณชาเองนะ ก็ใส่ Natcha Transformation Journey เข้าไปนะคะ ก็เลยเป็นหนังสือที่ณชารัก แล้วก็อยากที่จะใส่พลังงานของหนังสือเล่มนี้เอาไว้ในคลิปนี้นะคะ ซึ่งไอเดียต่างๆ แรงบันดาลใจต่างๆ ก็ได้มาจากเนื้อหาทั้งหมดที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่า Presentation ของเราในคลิปนี้จะเป็นในรูปแบบของ Cinematic นะคะ แล้วก็เป็น voice over ซะมากกว่านะคะ แต่ว่า ไม่ได้มีส่วนไหนที่ทำให้ข้อความหรือใจความสำคัญของหนังสือเล่มนี้ขาดหายหรือว่าลดทอนคุณค่าลงไปเลย แท้ที่จริงแล้วเนี่ยทุกคนจะได้รับทั้ง entertainment นะ หรือว่าความบันเทิงรวมไปถึงความรู้ต่างๆที่ณชาตั้งใจที่จะมานำเสนอด้วยณชาอยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ณชาใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ กว่าที่จะหาไอเดียแล้วก็ทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาได้ ทั้งเช้ากลางวันเย็นเนี่ยณชาจะอยู่กับความรู้ในหนังสือเล่มนี้ บางครั้งณชาอ่าน บางทีณชาจะฟัง audiobook และหลายๆ ครั้ง โดยเฉพาะก่อนนอนนะคะณชาฟังทั้ง audiobook แล้วก็อ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกัน ในเรื่องของ audiobook เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่เขามีเสียงหลายแบบมากๆนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้ณชาสามารถที่จะวิ่งเข้าไปหาไอเดีย แล้วก็สร้างประสบการณ์รับข้อความในรูปแบบที่แตกต่างกัน ทั้งเสียงของคุณครูเนวิล เสียงของ AI แล้วก็เสียงของหลายๆคนที่มาอ่านแล้วก็แชร์ข้อความแล้วก็ส่งต่อความรู้ แล้วก็ให้ข้อคิดที่ดีมากๆกับหนังสือเล่มนี้ทำให้ณชาเองนะคะได้มองเห็นว่าหลายๆคนเขาก็ให้ feedback ที่ดี แล้วก็ให้ความสำคัญ แล้วก็พูดไม่แตกต่างกันว่าหนังสือเล่มนี้คืออัญมณี คือขุมทรัพย์ คือแหล่งพลังงาน และเพิ่มโอกาสที่จะทำให้การทำ manifestation การพัฒนาตัวคุณ แล้วก็สามารถที่จะสร้างนิสัยหรือว่าสร้างทัศนคติที่ดีในการพัฒนาตัวเองได้ผ่านความรู้จากหนังสือเล่มนี้ และทั้ง 4 บทในหนังสือเล่มนี้ก็ถูกสอดแทรกอยู่ในความบันเทิงที่ทุกคนจะได้รู้จากคลิปนี้ค่ะ ยังไงนะคะก็ฝาก Feeling is the Secret นะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนเรื่อง feeling นะ แล้วก็จะมาค้นหาความลับไปด้วยกัน ความลับทั้งหมดมีอยู่ 4 ตอนนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ที่อยากจะทักทายพูดคุย หรือว่าถ้าหากว่าคุณมีคำถามหรือข้อสงสัย หรืออยากจะรู้ส่วนไหนเพิ่มเติม สิ่งไหนที่ณชาช่วยได้ สิ่งไหนที่จะทำให้คุณสบายใจขึ้น ก็ขอให้ส่งข้อความไว้ข้างใต้คลิปนี้นะคะณชาตอบทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม แล้วก็อยากจะฝากความรักความห่วงใยก่อนที่เราจะเข้าไปชมความรู้แล้วก็ความบันเทิงไปด้วยกัน บทแรกนะคะ หรือว่าความลับนะคะที่เราจะได้รู้จากหนังสือเล่มนี้ความลับแรกเป็นเรื่องของ Law of its Operation ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ทุกสิ่งบนโลกใบนี้มีธรรมชาติหรือกฎของจักรวาลเป็นตัวเหนี่ยวนำ เราต่างรู้ดีว่าไม่มีสิ่งไหนหรือใครเลยที่จะหนีหรือต้านทานความจริงข้อนี้ได้ ความรู้ในหนังสือ Feeling is the Secret คือดวงใจในมหาสมุทรของการทำ Visualization ตามแนวทางของ Law of Assumption หรือกฎแห่งการสมมติฐาน คุณครู Neville Goddard เนี่ยเรียนรู้เรื่องนี้ในครั้งแรกในปีค.ศ. 1933 ที่มหานครนิวยอร์กในเวลานั้น เขาไม่มีเงินเลย ชีวิตในเวลานั้นเขาอยู่ได้ด้วยการเป็นนักเต้นเพื่อแลกกับอาหารเท่านั้น Feeling หรือความรู้สึก คือความลับที่ทำให้เขาเข้าใจวิธีที่จะหมุนเข็มทิศชีวิต ให้หันไปในทิศทางแห่งความสุข ความสำเร็จ และเห็นว่าอำนาจที่จะควบคุมกงล้อของโชคชะตา ไม่ใช่การบังคับหรือควบคุมสิ่งต่างๆรอบตัว แต่ทว่ามันคือการกลับเข้าไปสำรวจและตรวจสอบพื้นที่ของจิตใจเราต่างหาก และในเมื่อความจริงย่อมไม่ถูกเปลี่ยนแปลง คุณครูก็เลยเขียนข้อความหนึ่งในหนังสือเป็นเชิงท้าทายให้ผู้ที่มีใจเปิดกว้าง ได้เข้ามาพิสูจน์ความจริงในหนังสือเล่มนี้ ตอนหนึ่งกล่าวไว้ว่า ความสำเร็จที่เกิดจากการฝึกฝน ย่อมสร้างผลลัพธ์ได้มากกว่าสิ่งที่เขียนเอาไว้ ตัวละครแรกที่ณชาดึงมาจากในหนังสือ เพื่อให้คุณผู้ติดตามที่รักทุกคนทำความเข้าใจก็คือ จิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกเป็นสาเหตุหรือที่มาของทุกๆอย่างที่ดำเนินไปในชีวิตของเรา จะไม่มีวิธีไหนอีกแล้วที่จะทำให้ชีวิตของเราดำเนินไป ถ้าหากว่าเราไม่ได้ให้กำเนิดพลังงานแห่งชีวิต จิตใต้สำนึกเนี่ยทำหน้าที่เสมือนเป็นพลังงานของผู้หญิง ที่ทำหน้าที่อุ้มท้องทารก ซึ่งก็คือชีวิตที่คุณออกแบบนั่นเอง แต่สิ่งที่ควรระวังก็คือ ไอ้เจ้าคุณแม่จิตใต้สำนึกของเราเนี่ย เขามีหน้าที่อุ้มท้องอย่างเดียว โดยที่ไม่เลือกประเภทของลูกเลย คุณแม่จิตใต้สำนึกไม่เคยสนใจว่าเบบีน้อย หรือในความเป็นจริงแล้วมันก็คือชีวิตของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง เพราะหน้าที่ของเขาคือผู้ให้กำเนิดที่ไม่เคยลำเอียง วิธีดูแลจิตใต้สำนึกของเราให้ผลิตชีวิตที่สร้างความสำเร็จสูงให้กับเราได้มากขึ้น อาศัยหลักการเดียวกับเวลาที่ผู้หญิงตั้งครรภ์ต้องเลือกแต่สิ่งดีๆให้กับลูกเท่านั้น และความลับสุดยอดสำหรับคุณผู้ติดตามที่รักของณชาทุกคน ณชาแค่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า อาหารที่ใช้ฟูมฟักเบบีในครรภ์ของคุณแม่จิตใต้สำนึกในตัวเรา ก็คือ feeling หรือความรู้สึกนั่นเอง ในเวลาที่เราดำเนินชีวิตในปัจจุบันขณะ คือช่วงเวลาของการใช้ law of consciousness หรือกฎแห่งการดำเนินชีวิตด้วยจิตสำนึก จิตสำนึกของปัจจุบันขณะมีจิตใต้สำนึกและสติที่เป็นองค์ประกอบ ข้อดีของสติก็คือเขาคือส่วนที่ทำให้เราสามารถแยกแยะเหตุผลได้ สติเป็นเสมือนพลังงานของผู้ชายที่ออกไปทำหน้าที่หาอาหารหรือ feeling และนำกลับไปป้อนคุณแม่จิตใต้สำนึก และทุกๆความรู้สึกที่คุณพ่อสตินำกลับบ้านไป ก็คือสุขภาพชีวิตของเบบีน้อย ซึ่งก็คือชีวิตของเรานั่นแหละ สติหรือ conscious คือฮีโร่ที่เป็นผู้พิทักษ์ชีวิต และเป็นน้ำเชื้อของทุกๆรายละเอียดที่สำแดงความจริง หรือสร้างผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา สติมีตัวตนและมีพลังงานสูงมากในช่วงเวลาที่เราตื่นรู้ หรือในเวลาที่เราตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตจริง ณชาลองใช้วิธีง่ายๆ เพื่อสร้างความเข้าใจการใช้ feeling ในการทำ manifestation ด้วยการลองใช้มือทั้งสองข้างมาถูกันด้วยแรงกดและความเร็ว เพียงแค่ครู่เดียว ณชาก็รู้สึกถึงความร้อน และพอถูมือต่อไปสักพัก ณชารู้สึกได้ว่ามือทั้งสองข้างคือแหล่งสะสมพลังงาน และถึงแม้ณชาจะแยกมือทั้งสองข้างออกจากกันแล้ว แต่ว่าพลังงานก็ยังคงสะสมและคงรูปอยู่ เพราะณชาก็ยังรู้สึกว่ายังมีพลังความร้อนอยู่ในพื้นที่ระหว่างมือทั้งสองข้าง และมือของณชาเองก็ยังรู้สึกซ่าๆ เหมือนยังเกิดการเสียดสีอยู่อีกด้วย ที่เซอร์ไพรส์กว่าคือ มีอักษรตัว M อยู่บนมือของณชาด้วยนะสิ คำแนะนำของการมีสุขภาพที่ดี ก็คือการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ มีอาหารหลากหลายชนิดที่ช่วยเพิ่ม vibration หรือคลื่นพลังงานในการทำ manifestation วินัยในการรับประทานอาหารคือพื้นฐานที่จะช่วยสร้างคลื่นพลังงานความถี่ในชีวิตประจำวันของเราให้อยู่ในระดับที่สูง และนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการออกกำลังกาย และการฝึกจิตใจและอารมณ์ให้สดใส ก็คือส่วนสำคัญที่จะนำพาพวกเราทุกคนไปสู่สิ่งที่ปรารถนา ในส่วนของ Law of Assumption คุณครูย้ำแล้วย้ำอีกว่าการทำ Visualization ต้องทำความเข้าใจและให้ความสำคัญเรื่องของการใช้ feeling ให้มากๆ จนณชาเองก็เชื่อว่า feeling นี่แหละคือพลังแห่งความลับ คำแนะนำที่ดีที่สุดที่คุณครูแนะนำไว้คือ การไม่ใช้ความคิดด้านลบเลย ไม่ว่าจะกับตัวเองหรือกับผู้อื่น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเผลอปล่อยให้พลังงานด้านลบหลุดเข้าไปในความคิดของเรา มันอาจจะวิ่งข้ามสะพานของความรู้สึก และฝังตัวในจิตใต้สำนึกของเราได้ ทุกสิ่งที่เราเป็นในตอนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลแห่งการสะท้อนกลับของความรู้สึกของตัวเราเอง As within, so without ที่อยู่ใน Law of Correspondence ของ Hermes Trismegistus ก็ถูกนำมากล่าวในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งถือเป็นการแสดงความเคารพต่อความรู้ที่ตกทอด และยังทรงคุณค่าให้เราได้เรียนรู้จนถึงปัจจุบันนี้ ข้อหนึ่งที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ก็คือการมองหาความสุข แล้วก็ความสนุกในนั้น การนอนหลับนอกจากจะเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตแล้ว การนอนยังเป็นเวลาที่คุณพ่อสติเดินทางไปหาคุณแม่จิตใต้สำนึก ความลับในเรื่องของการนอนคือการอาศัยช่องว่างในช่วงเวลาก่อนที่ร่างกายเข้าสู่ภวังค์แห่งการหลับหรือหมดสติลง ในหนังสือเรียกจังหวะนี้ว่า state akin to sleep นี่คือโอกาสสำคัญที่จะทำให้เราตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึก ให้เชื่อความรู้สึกที่เราสร้างขึ้นก่อนจะหมดสติหลับไป การทำ manifestation ด้วยกฎของการสมมุติฐาน หรือ law of assumption ใช้วิธีการเข้าไปอยู่ในความรู้สึกในสิ่งที่เราปรารถนา ที่เรียกว่า live in the end โดยการทำจินตนาการว่าสิ่งที่คุณปรารถนาได้เกิดขึ้นแล้ว และจินตนาการต่อไปว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรกับผลลัพธ์นั้นๆ ผ่านรายละเอียดของ feeling หรือความรู้สึกให้มากที่สุด ในช่วงจังหวะก่อนการนอน ให้คุณอยู่กับความรู้สึกนั้น และคงความรู้สึกดังกล่าวไว้ เพื่อให้จิตใต้สำนึกเข้าใจว่าความรู้สึกแห่งความสำเร็จนั้นคือความจริง คุณครูเนวิลบอกว่ากฎข้อนี้ไม่มีทางล้มเหลว หากเราไม่พลาดที่จะทำความเข้าใจว่าเราต้องการสิ่งใด และสามารถเข้าไปอยู่ในความรู้สึกของความสำเร็จนั้นๆได้อย่างแท้จริง วิธีการนี้จะช่วยตัดวงจรการตั้งคำถามที่เป็นตัวเหนี่ยวรั้ง แม้ในความเป็นจริงจะยังไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้น แต่ความจริงได้สร้างตัวตนของมันแล้วในความรู้สึก และมันจะเกิดความจริงขึ้นได้ในเวลาต่อมา ตราบเท่าที่เรายังคงความเชื่อและความรู้สึกแห่งความสำเร็จนั้นไว้
ตอนเด็กก็จะบอกแม่ว่าแม่อยากทานฟักทองใส่ไข่แต่ว่าแม่ต้องทำฟักทองแบบนิ่มๆนะแล้วก็ใส่ไข่เยอะๆแล้วก็มีน้ำเยอะๆแล้วพอถึงเวลาทานเราก็เอาฟักทองมาบดคลุกกับข้าวแล้วก็มีเนื้อไข่เป็นก้อนๆเป็นสิ่งที่ชอบทานที่สุดตอนเด็กๆเลยค่ะ
อีกวิธีหนึ่งที่ใช้รีโปรแกรมจิตใต้สำนึกก็คือการตั้งจิตภาวนาหรือการสวดมนต์
แต่ทีนี้ ฟักทองลูกเนี้ย
ก่อนการตั้งจิตอธิษฐานให้เราทำจิตใจให้สงบ และให้เราจินตนาการความสำเร็จและอยู่ในความรู้สึกนั้น วิธีการเดียวกันกับที่เราทำ visualization ก่อนนอน การขอพรที่ควบคู่กับการทำ manifestation ไม่ใช่การเข้าไปขอเพราะความขาดแคลน แต่กลับเป็นการแสดงคำยืนยันว่าเรายังคงตั้งความเชื่อและอยู่ในความรู้สึกของความสำเร็จที่เราเลือกและออกแบบไว้แล้ว การขอพรคือการขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เราใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจ วิธีการนี้ช่วยย้ำเตือนจิตใต้สำนึกให้เข้าใจซ้ำไปซ้ำมาว่าสิ่งที่ปรารถนาส่งผลลัพธ์แห่งความสำเร็จแล้ว เราจึงแสดงความขอบคุณ ถือว่าเป็นวิธีการที่นอบน้อมและช่วยเร่งให้จิตใต้สำนึกเชื่อด้วยความหนักแน่นแห่งแรงอธิษฐานจากพลังแห่งการรู้คุณค่า พลังงานเหล่านี้มีคลื่นความถี่ที่เป็นพลังงานบวกที่สูงมาก ถือว่าเป็นการนำกฎที่มีพลังงานที่สูงกว่าเข้ามากดพลังงานด้านลบให้ค่อยๆถอยกำลังลงไป การขอพรในลักษณะนี้ซ้ำๆจะช่วยส่งพลังงานที่ดีและทำให้ผลลัพธ์สำแดงตัวขึ้นในความจริงและเป็นไปในทิศทางที่เราต้องการได้อย่างรวดเร็ว การอยู่และเป็นในสิ่งที่คุณปรารถนาที่แท้จริง คือการใช้จิตวิญญาณเข้าไปเห็นและสัมผัสในทุกๆรายละเอียดของสิ่งที่จิตใจของเราปรารถนา เป็นการดำรงอยู่บนความเชื่อมั่น เป็นการอยู่ที่มีคุณค่า เพราะเป็นการเลือกที่จะอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความหวัง การฝึกให้เข้าถึงความรู้สึกและเข้าไปอยู่ในสิ่งต่างๆที่เราตั้งเป้าหมายไว้ คือการฝึกในระดับจิตวิญญาณที่ไม่มีพรมแดนขวางกั้น ถึงแม้ในเวลาที่เราตื่นมาใช้ชีวิตด้วยจิตสำนึก ผลลัพธ์เหล่านั้นยังไม่ปรากฏด้วยสายตา แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราต้องการจะไม่ก่อร่างสร้างตัว หรือมีรูปร่างในชีวิตจริงในเวลาถัดไป จงยึดมั่นและหนักแน่นในพลังงานด้านบวกที่ส่งเสริมและหนุนนำ และจงปล่อยวางความผิดพลาดและมองหาโอกาสเพื่อเริ่มต้นใหม่เสมอ ลองดูสิคะ ถ้าน้ำไม่หกบนพื้น พื้นของณชาก็คงไม่สะอาดขึ้น และอุบัติเหตุนี้ก็คงไม่ใช่ความบังเอิญ เพราะนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ทำให้ณชาและคุณผู้ติดตามที่รักทุกคนได้เห็นว่า แท้ที่จริงแล้วชีวิตของเราคอยหยิบยื่นโอกาสให้เราได้ใช้ประโยชน์จากมันเสมอ ไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่ง หนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่ณชารัก และณชาก็รักคุณผู้ติดตามทุกๆท่าน ขอให้เวลาและความพยายามในการทุ่มเทการทำคลิปนี้ เปิดเผยความจริงในหนังสือเล่มนี้ ให้เกิดประโยชน์กับทุกท่านอย่างสูงสุด รักที่สุด Natchaค่ะ